ภาพล่าสุดตอนตี 1กว่าๆ ตอนนี้ปิดสวิตช์ ปลั๊กตัวที่จะไปปั๊มน้ำเรียบร้อย สวิตช์ตัวนี้ดันพ่วงกับ ปลั๊กที่ต่อ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตในบ้าน ทุกอย่างใช้ไม่ได้หมดแล้ว ก็จากนี้ไปก็คงต้องออฟไลน์เพราะว่า ปิดระบบไปแล้ว มอเตอร์ไซค์จมน้ำรถยนต์จมน้ำตู้เย็นเครื่องซักผ้า ทุกอย่างจมน้ำหมดแล้ว ตอนนี้ก็ลุ้นอย่าให้ขึ้นมาบนบ้าน เอาใจช่วยกันด้วยนะ อีกประมาณ เนี่ย อีกกี่เซนอะ อีก30เซนขึ้นถึงบนบ้านแล้ว เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ